สำหรับไม้ชนิดนี้ เวลาที่มันติดดอก ดอกของมันจะออกสีเหลืองทองบานสะพรั่งแล้วดก ดอกมีกลิ่นหอมอ่อนๆ เวลาที่มันติดติดดอกนี่นะคะเพื่อนมันจะสลัดใบทิ้งทิ้งใบลงมาหมดเลยนะคะ เข้ามาดูดอกของเขาใกล้ๆชัดๆ ดอกจะเป็นฟูฟ่อนเลยนะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอากิ่งไหนเอากิ่งต่ำๆแล้วกัน นะคะ กิ่งต่ำๆดอกบานสวยมากค่ะเพื่อนนี่เลย ดอกของเขานะ ดอกเป็นแบบนี้นะโหยสวยนะคะเพื่อน แล้วเอ่อสำหรับใบของเขาใบชัดๆเป็นแบบนี้ ดอกเป็นแบบนี้ ให้กลิ่นหอมอ่อนๆ ใครที่สนใจอยากจะได้เมล็ดพันธุ์ของไม้ชนิดนี้นะคะ เดี๋ยวอ้อจะได้ใส่สรรพคุณคุณประโยชน์ของไม้ชนิดนี้ไว้ท้ายคลิปวิดีโอนี้ เพื่อนๆกดเข้าไปอ่านกันเลย ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ เอ ยู เอ็น จี เอส เอ อาร์ เอ ศูนย์ เก้า อังสราศูนย์เก้านะคะ ติดต่อกันเข้ามาเลยจัดส่งทั่วประเทศ เก็บเงินปลายทางขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามสวัสดีค่ะ